สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็มาพบกับเพียรสูตรสองนะคะ สูตรสอง ในสามนอยนะคะ ของวันที่สิบหกนะคะนะคะ ถ้าไม่เชื่อพี่น้องท่านใหม่ที่เข้ามาก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะว่า ลงจริงๆไหมนะคะ ก็เรามาสรุปผลของวันที่สิบหกกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปรับชมของวันที่สิบ เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ให้เด่นศูนย์กับเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรสองเนาะก็สองตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ มาอยู่นะคะห้าเจ็ดในรอบพิเศษนะคะห้าเจ็ดนะคะ อ๋อไม่มาเนาะห้าเจ็ด อ๋อมานะคะ พี่น้องจ๋าเพียนก็ลืมไปเนาะ มาอยู่นะคะห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ ตัวเด่นมานะคะ แปดเจ็ดอยู่ในชุดชุดไหนเนาะเพียนก็จำไม่ได้นะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวไปดูทีละคลิปทีละคลิปนะคะ พี่น้องจ๋า มาในรอบ พิเศษเลยนะคะมารอบแรกเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็มานะคะ รอบพิเศษเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นสองเด้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าเจาะเจ็ดนะคะ ได้สองเด้งเลยนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ เจาะให้บนล่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนรอบ ส่วนรอบเอ่อปกติกับ วี ไอ พี หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นมาข้างหน้านะคะ พี่น้องจ๋า ตามไปดูทุกสูตรทุกสูตรนะคะ จะได้รู้ว่าเพียรลงจริงไหมนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เราชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าจอดเจ็ดนี้ได้เจ็ดสองเด้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราไปตามต่อของวันที่ วันที่สิบเจ็ดกันนะคะ สิบเจ็ดเดือนสามนะคะ ปีหกสี่ถ้าพี่น้องท่านใหม่ที่เข้ามายังไม่ได้ติดตามก็ติดตามไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ แนวทางนะคะพี่น้องจ๋า แนวทาง ฮานอยสามนอยนะคะ สูตรสองนะคะพี่น้องจ๋า สูตรสองนะคะ เจาะให้บนล่างนะคะ สำหรับสูตรสองนะคะ เพียรให้เด่น เด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งกับสี่นะคะ พี่น้องจ๋า วิ่งสองนะคะ พี่น้องก็สามารถจะดูได้ทุกคลิปแล้วก็พี่น้องก็เอามาดูนะคะ ว่าพี่น้องชอบตัวไหนเนาะ ขอเจาะเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เจาะเลยเนาะ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด ชอบนะคะ หนึ่งเจ็ด ชอบนะคะ หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ และหนึ่งสองนะคะ ชอบนะคะ พี่น้องอาจจะไม่ชอบเหมือนเพียรก็ได้เนาะ แต่เพียรชอบนะคะ มาเจาะสีกันนะคะ สี่สี่ สี่สาม ชอบนะคะ สี่สี่ สี่สี่ สี่สาม สี่สองนะคะ สี่เจ็ด สี่แปด ชอบ สี่เก้านะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ บอกทุกๆคลิปนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า เผื่อจะไม่พลาดนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นหนึ่งวิ่ง เด่นหนึ่งเด่นสี่วิ่งสองนะคะ สำหรับสูตรสองนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านโชคดีมีแต่ความสุขทุกๆวันนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ